เรื่องราวที่จะนำทุกท่านไปร่วมติดตามรับชมรับฟังกันในตอนนี้ ในซีรีส์สารวัตรเหล็ก เสนอตอน ปล้นมรณะ ห้างทองเยาวราช เชิญติดตามรับชมรับฟังครับ ความมืดค่อยๆ คืบคลานเข้าปกคลุมตลาดภูซาง ในค่ำคืนกลางเดือนมิถุนายน แสงไฟสีทองวาววับจากป้ายร้านทอง เฮงเฮงเยาวราช สาขาเดียวของตำบลภูซางที่ยังคงสาดส่องเจิดจ้า สะท้อนประกายระยิบระยับจากเครื่องประดับทองคำที่จัดวางอย่างประณีตในตู้กระจกใส ร้านเฮงเฮงเยาวราช เป็นร้านทองเพียงแห่งเดียวของตำบลภูซางแห่งนี้ ตึกแถวสองคูหาสีครีมอ่อนตั้งตระหง่านท่ามกลางอาคารพาณิชย์เก่าแก่ในย่านตลาด ชั้นล่างเป็นร้านทองที่มีชื่อเสียงมายาวนานกว่า 30 ปี ส่วนชั้นบนใช้เป็นที่พักอาศัยของครอบครัวเจ้าของร้าน บรรยากาศยามเย็นยังคงวุ่นวายด้วยผู้คนที่เดินเข้าออกร้านค้าในละแวกแถบนั้น แต่แล้วเมื่อนาฬิกาบอกเวลา 19:30 นาที เสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัวก็ดังสนั่นทะลุผนังกระจกร้านทอง ตามด้วยเสียงปืนดังสนั่นติดต่อกันอีก 3 นัด ผู้คนต่างแตกฮือวิ่งหนีกันอย่างชุลมุน ร่างของนางแต๋ววัย 63 ปี เจ้าของร้านทองดังกล่าว ล้มลงจมกองเลือด กระสุนปืนเจาะทะลุศีรษะและหน้าอกของเธอ ห่างออกไปไม่ไกล นายสมชายสามีของเธอในวัย 65 ปี นอนคว่ำหน้า เลือดไหลนองจากแผลกระสุนที่ด้านหลัง สายตาเหม่อลอยในร่างที่ไร้วิญญาณ ภายในระยะเวลาเพียง 15 นาทีหลังจากนั้น พันตำรวจโทชาติชาย หัวหน้าตำรวจสถานีตำรวจภูธรโรงพักภูซาง ชายในร่างสูงใหญ่ในเครื่องแบบตำรวจสีกากี พร้อมด้วยร้อยตำรวจโทวินสุขเกษม หัวหน้าชุดสืบสวนผู้มีรูปร่างผอมสูง และทีมแพทย์นิติเวชจากโรงพยาบาลภูซางก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ สภาพภายในร้านทองระเนระนาด ตู้โชว์แตกกระจาย ทองคำมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทหายไปอย่างไร้ร่องรอย กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งผสมกับกลิ่นดินปืนที่ยังคงตลบอบอวน ทีมสืบสวนพบว่า ผู้ก่อเหตุสวมชุดดำมิดชิด ใบหน้าปิดบังด้วยหน้ากากสีดำ ความสูงของเขาประมาณ 175 เซนติเมตร เคลื่อนไหวคล่องแคล่วดุจมือเก๋า ใช้เวลาเพียง 5 นาทีในการก่อเหตุ ก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะหลบหนีไปกับรถยนต์คันหนึ่งที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ณที่เกิดเหตุนั้น นางสาวแป้ง พนักงานขายของร้านวัย 25 ปี นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่มุมหนึ่งของร้าน ขณะที่นายแมน ช่างทองวัย 28 ปี ยืนนิ่งด้วยสีหน้าตกตะลึงไม่แพ้กัน ส่วนนายต้น ซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของร้าน ชายหนุ่มวัย 30 ปี ที่เพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่ได้เพียง2 เดือน กลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บนชั้นสองของร้านนั้น นางสาวแพรวัย 32 ปี ผู้เป็นลูกสาวคนโตของผู้ตาย กอดปลอบน้องสาวที่ชื่อนางสาวพิมพ์วัย 22 ปี นักศึกษาสาวชั้นปีที่ 4 ที่กำลังสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ส่วนนายเดช ชายหนุ่มวัย 35 ปี สามีของแพรและเป็นลูกเขยของผู้เสียชีวิต ยืนมองลงมาที่ด้านล่างด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เสียงไซเรนจากรถพยาบาลและรถตำรวจดังก้องไปทั่วตลาดภูซาง แสงไฟฉุกเฉินกระพริบสีแดงสลับน้ำเงินสะท้อนกับผนังอาคารโดยรอบ สร้างบรรยากาศหดหู่ในค่ำคืนอันมืดมิด คดีฆาตกรรมปล้นทรัพย์ครั้งนี้ได้สั่นสะเทือนความสงบสุขของชุมชนเล็กๆแห่งนี้ และทิ้งปริศนาซ่อนเร้นที่รอการคลี่คลาย ในช่วงเช้าวันต่อมา แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างห้องสืบสวนของโรงพักภูซาง พันตำรวจโทชาติชายนั่งจ้องภาพจากกล้องวงจรปิดบนจอคอมพิวเตอร์อย่างเคร่งเครียด ภาพการเคลื่อนไหวของคนร้ายในชุดดำมิดชิดถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน และท่วงท่าบ่งบอกถึงความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธ การวางแผนและความคุ้นเคยกับพื้นที่ มันไม่ใช่แค่การปล้นธรรมดาแน่ ชาติชายพึมพำ ในขณะที่ร้อยตำรวจโทวินผู้ช่วยของเขาเดินเข้ามาพร้อมกับแฟ้มเอกสารที่หนาเตอะ พี่ชาติครับ ผมพบอะไรบางอย่างที่น่าสนใจครับ วินวางแฟ้มลงบนโต๊ะ พร้อมกับพูดว่า กล้องวงจรปิด3จุดสำคัญของร้านถูกตัดสัญญาณก่อนเกิดเหตุประมาณ15 นาทีครับ และที่สำคัญมีรถต้องสงสัย2 คันแล่นผ่านร้านซ้ำๆในช่วงบ่ายของวันนั้นครับพี่ ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น นางสาวแป้งเดินเข้ามาในห้องสอบสวนด้วยท่าทางประหม่าดวงตาที่แดงช้ำจากการร้องไห้ เธอนั่งลงบนเก้าอี้ตรงหน้าโต๊ะทำงานของชาติชาย คุณแป้งครับ คุณแป้งช่วยเล่าเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุให้ฟังอีกครั้งได้ไหมครับ สารวัตรชาติเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ช่วง1 เดือนที่ผ่านมามีผู้ชายคนหนึ่งมาเดินดูร้านบ่อยๆค่ะ แป้งเริ่มเล่า น้ำตาของเธอเอ่อคลอ เขามักจะมายืนดูเครื่องประดับนานๆ แต่ก็ไม่เคยซื้อ บางครั้งเขาก็ถามเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยของร้านค่ะ ขณะเดียวกันที่ห้องสืบสวนอีกห้องหนึ่ง นายแมนกำลังให้ปากคำกับทีมสืบสวน ผมไม่เห็นอะไรผิดปกติเลยครับ ทุกอย่างก็เป็นปกติเหมือนทุกๆวัน นายแมนยืนยัน แต่สายตาของเขากลับหลบเลี่ยง แต่แล้วเขาก็ชะงักไปชั่วครู่หนึ่ง มีอะไรอีกไหมครับคุณแมน ร้อยตำรวจโทวินซักถาม คือว่าคืนก่อนเกิดเหตุ ผมได้ยินเสียงทะเลาะกันดังมาจากชั้นบนของร้านครับ เสียงป้าแต๋วกับลูกเขยนายเดชนะครับ หลังจากที่ทีมสืบสวนและสารวัตรชาติสอบปากคำน้องแป้งและนายแมนเสร็จ สารวัตรชาติก็เดินทางมาที่ร้านทองที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง ชาติชายเดินขึ้นบันไดไปชั้นสองของร้านทองที่ครอบครัวใช้เป็นที่พักอาศัย บรรยากาศในวันนี้เงียบสงัด นางสาวพิมพ์ ลูกสาวคนเล็กของป้าแต๋วนั่งซึมอยู่ที่โซฟา พี่แพรกับพี่เดชไปไหนหรือครับ ชาติชายถาม พี่แพรพาพี่เดชไปโรงพยาบาลค่ะ พี่เดชมีอาการเครียดจัด พิมพ์ตอบด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา คุณตำรวจคะ หนูอยากบอกอะไรบางอย่างค่ะ พิมพ์เล่าว่า คืนที่ก่อนเกิดเหตุนั้น เธอได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกับพี่เขย เรื่องหนี้สินและการพนัน เสียงตะโกนด่าทอดังลั่นบ้าน นอกร้านทอง รถยนต์หรูสีดำแล่นผ่านช้าๆ คนขับสวมแว่นดำมองเข้ามาในร้านอย่างพินิจพิเคราะห์ ก่อนที่จะเร่งเครื่องหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงควันไอเสียและปริศนาที่รอการคลี่คลาย ชาติชายยืนมองออกไปนอกหน้าต่าง สมองของเขาครุ่นคิดถึงเงื่อนงำที่ดูเหมือนจะไม่เชื่อมโยงกัน ทั้งพนักงานรักษาความปลอดภัยของร้านที่หายตัวไปคำให้การที่ขัดแย้งกันของแป้งและนายแมน และความลับในครอบครัวที่เริ่มเผยออกมาทีละน้อย คดีนี้มันซับซ้อนกว่าที่เขาคิด 2 วันต่อมา ละอองฝนโปรยปรายลงมาในยามบ่ายที่โรงพักภูซาง พัดพาเอาความชื้นและกลิ่นดินเข้ามาในห้องทำงานของพันตำรวจโทชาติชาย เขากำลังนั่งทบทวนแฟ้มประวัติของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เมื่อหมวดวินเดินเข้ามาพร้อมกับแฟ้มข้อมูลใหม่ๆ พี่ชาติครับ ข้อมูลทางการเงินของนายเดชมาแล้วครับ วินวางแฟ้มลงบนโต๊ะ เขามีหนี้พนันมากกว่า2 ล้านบาทครับ และที่น่าสนใจก็คือ วินพลิกเอกสาร เขาเพิ่งทำประกันชีวิตให้พ่อตาแม่ยายเมื่อ2 เดือนก่อนนี่เองครับ เมื่อได้ยินดังนั้นชาติชายก็ขมวดคิ้ว แปลกจริง ทำไมถึงทำประกันตอนนี้นะ จู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นสายจากแหล่งข่าวคนสำคัญของชาติชาย สารวัตร ผมมีข้อมูลเด็ดครับ เสียงปลายสายกระซิบมา นางสาวแพรมีความสัมพันธ์ลับๆกับสสนิพนธ์ธนาอิทธิพล เธอเคยเป็นเลขาของเขามาก่อน ก่อนที่จะมาแต่งงานกับนายเดชนะครับ แล้วนายเดชรู้เรื่องนี้หรือเปล่า สารวัตรชาติถาม ก็ไม่แน่ใจครับ แต่มีคนเห็นว่าสสนิพนธ์แวะเวียนมาที่ร้านทองบ่อยๆนะครับ ที่ห้องสอบสวนของโรงพักภูซาง นางสาวพิมพ์ลูกสาวคนเล็กของบ้าน นั่งอยู่พร้อมกับชายร่างใหญ่ ชายที่มีรอยสักมังกรโผล่พ้นปกเสื้อ นายเสือ พิมพ์หันไปมองแฟนหนุ่ม พี่ต้องบอกความจริงทั้งหมดนะคะ นายเสือดำรงศักดิ์เป็นนักเลงหัวไม้ชื่อดังในพื้นที่ สีหน้าของเขาเคร่งเครียด พี่ไม่รู้อะไรจริงๆ พิมพ์ แต่วันนั้นพี่อยู่แถวร้านใช่ไหมพี่ พิมพ์ถามเสียงสั่น แต่ก่อนที่นายเสือจะทันได้ตอบ ประตูห้องสอบสวนก็เปิดออก นายต้น อดีตยามรักษาความปลอดภัยของร้านเดินเข้ามาพร้อมตำรวจอีก2 นาย สีหน้าของนายต้นนั้นซีดเผือด เจอตัวที่สถานีขนส่งครับกำลังจะหนีไปเชียงราย ตำรวจนายหนึ่งรายงาน ชาติชายเดินเข้ามาในห้องสอบสวน นายต้น ทำไมคุณถึงจะไปเชียงราย นายต้นเมื่อได้ฟังดังนั้นก็นิ่งเงียบ เหงื่อของเขาผุดซึมที่หน้าผาก มือสั่นเทาเล็กน้อย คุณเคยเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนใช่ไหม ชาติชายถามต่อ ผมตรวจสอบประวัติคุณมาแล้ว คือผมแค่ทำตามคำสั่งนะครับ นายต้นพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ มีคนมาว่าจ้างผมให้ตัดสัญญาณกล้องวงจรปิดบางจุด เขาจ่ายให้ผม50,000 บาทครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าชายคนดังกล่าวเป็นใครครับ นายต้นพูด แต่ก่อนที่นายต้นจะเล่าต่อ เสียงโทรศัพท์ของชาติชายก็ดังขึ้นอีกครั้ง สารวัตรครับ เสียงของร้อยตำรวจโทวินดังมาจากปลายสาย ผมเพิ่งได้ข้อมูลมาว่าป้าแต๋วเคยกู้ยืมเงินเกือบ20 ล้านบาท จากนายทุนคนหนึ่ง ผ่านสสนิพนธ์นะครับ แต่ช่วงหลังมานี้ธุรกิจร้านทองเริ่มมีปัญหาทำให้เริ่มผิดนัดชำระหนี้ครับ ชาติชายมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนยังคงโปรยปรายไม่หยุด เงาดำของใครบางคนยืนอยู่ใต้ร่มฝั่งตรงข้ามถนน สายตาของเขาจับจ้องมาที่โรงพัก ก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะหายตัวไปในม่านฝน คดีนี้ซับซ้อนยิ่ง ชาติชายพึมพำกับตัวเอง มีคนวางแผนมาเป็นอย่างดี แต่ทุกแผนย่อมมีจุดอ่อนเป็นแน่ เขาหันกลับมามองนายต้นที่นั่งตัวสั่น รู้ว่าปริศนาทั้งหมดกำลังจะคลี่คลาย แต่คำถามใหญ่ยังคงค้างคาใจ ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และอะไรคือแรงจูงใจที่แท้จริงกันแน่ ในคืนนั้น เสียงนกกาเหว่าดังแว่วมาจากไกล ท่ามกลางความมืดมิดของคืนเดือนมืด พันตำรวจโทชาติชายนั่งอยู่ในห้องนอนชั้นสองของบ้านพัก เหงื่อของเขาผุดซึมที่หน้าผาก ขณะที่เขาทบทวนเอกสารคดีภายใต้แสงโคมไฟ น้ำค้างภรรยาของเขากำลังหลับสนิทอยู่บนเตียงนอน เสียงกิ่งไม้หักดังแว่วมาจากสวนหลังบ้าน ทำให้ชาติชายชะงัก มือขวาของเขาคว้าปืนพกประจำกายในทันที น้ำค้าง ตื่น เขาตะโกน พร้อมกับผลักภรรยาให้กลิ้งลงจากเตียงในจังหวะที่เสียงปืนดังสนั่น กระสุนเจาะทะลุหน้าต่างห้องนอนเป็นรูพรุน หมอบลง ชาติชายตะโกนสั่งผู้เป็นภรรยา พร้อมกับคลานไปที่ประตูห้อง เสียงปืนจากข้างนอกยังคงดังอย่างต่อเนื่อง ศูนย์รับแจ้งเหตุที่นี่บ้านสารวัตรชาติชาย มีคนร้ายบุกยิง ขอกำลังสนับสนุนด่วน เขากดวิทยุสื่อสารรายงานไปที่ศูนย์รับแจ้งเหตุ เงาดำสองร่างเคลื่อนไหวในความมืด ชาติชายเล็งปืนไปยังจุดที่เห็นการเคลื่อนไหว กระสุนนัดหนึ่งพุ่งออกจากกระบอกปืนของเขา ตามด้วยเสียงร้องของคนร้าย โอ้ย ไอ้เสือ มึงโดนยิงเหรอ เสียงคนร้ายอีกคนตะโกนถาม ชาติชายสะดุ้ง ไอ้เสือที่เขาได้ยิน เขาทวนคำดังกล่าวอยู่ในใจ นึกถึงนายเสือ แฟนหนุ่มของน้องพิมพ์ ทันใดนั้นเอง เสียงไซเรนรถตำรวจก็ดังแว่วมาแต่ไกล คนร้ายทั้งสองรีบถอยหนีเข้าความมืด ทิ้งไว้เพียงรอยเลือดและปลอกกระสุนปืนที่พื้น ในรุ่งเช้า ทีมพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด ร้อยตำรวจโทวินยืนมองปลอกกระสุนในถุงพลาสติก มันเป็นกระสุนขนาดเดียวกับที่ใช้ในคดีร้านทองครับ วินรายงาน แต่ที่น่าสนใจคือ ผมพบรอยนิ้วมือบนปลอกกระสุนดังกล่าวครับ ส่งตรวจด่วนที่สุดชาติชายสั่ง ขณะเดียวกันที่ร้านอาหารกลางซอยเล็กๆนายแมนผู้เป็นช่างทองและลูกจ้างของร้านเฮงเฮงเยาวราชกำลังนั่งทานข้าวคนเดียว ทันใดนั้นก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์สองคันแล่นเข้ามาจอดอยู่ใกล้ๆชายฉกรรจ์สองคนเดินตรงเข้ามาหาเขา พี่แมน ขอคุยด้วยหน่อยครับ เสียงทุ้มของชายคนหนึ่งก็ดังขึ้น นายแมนหันไปมองหน้าในทันที ใบหน้าของนายแมนซีดเผือดเมื่อเห็นว่า หนึ่งในนั้นคือนายเสือ ผู้เป็นแฟนหนุ่มของน้องพิมพ์ แต่ที่นายแมนสังเกตเห็นก็คือแขนซ้ายของนายเสือนั้นพันผ้าพันแผลไว้ มีอะไรครับแมนถามเสียงสั่น ฉันได้ยินมาว่าพี่ช่างพูดมากนะ นายเสือยิ้มเยาะ เล่าเรื่องของเราให้ตำรวจฟังหมดเลยหรือ ผมไม่ได้พูดอะไรครับ แมนพยายามปฏิเสธในทันทีแต่ยังไม่ทันที่จะจบประโยค หมัดหนักๆก็พุ่งเข้าใส่ใบหน้าของเขาหลายหมัดติดต่อกัน อย่ายุ่งกับเรื่องนี้อีกไม่งั้นครั้งหน้าไม่ใช่แค่หมัดแล้วนะ เสียงขู่ดังขึ้นในทันที ก่อนที่คนร้ายทั้งสองจะเดินจากไป ทิ้งให้นายแมนนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น ในขณะเดียวกันที่โรงพักภูซางพันตำรวจโทชาติชายกำลังนั่งฟังรายงานจากลูกน้องของเขา นายเดชมีประวัติถูกป้าแต๋วด่าเรื่องเล่นการพนันบ่อยครั้งครับ ตำรวจนายหนึ่งรายงาน แล้วก็เคยมีเหตุทองในร้านหายไปด้วยครับป้าแต๋วเชื่อว่านายเดชผู้เป็นลูกเขยเป็นคนขโมยไปครับ แล้วเรื่องน้องพิมพ์เล่าล่ะชาติชายถาม เรื่องที่ได้ยินเสียงทะเลาะกันนะ จากการสืบพบว่าจริงครับ คืนนั้นป้าแต๋วกับนายสมชายทะเลาะกันกับนายเดชอย่างรุนแรง มีพยานได้ยินว่าป้าแต๋วขู่จะแจ้งตำรวจจับนายเดชผู้เป็นลูกเขยด้วยครับ ชาติชายลุกขึ้นเดินไปที่กระดานวางแผน มองภาพถ่ายผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด เส้นโยงใยความสัมพันธ์ที่โยงใยกันอย่างสลับซับซ้อน วินเอาข่าวอะไรมาอีกไหมเขาถามร้อยตำรวจโทวินลูกน้องคนสนิท มีครับสารวัตร วินเปิดสมุดบันทึก มีแหล่งข่าวแจ้งว่า เห็นรถของสสนิพนธ์จอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันหลังจากที่เกิดเหตุไม่ถึงกิโลในคืนเกิดเหตุครับ ก็น่าสนใจ สารวัตรชาติพึมพำ แล้วผลตรวจลายนิ้วมือล่ะ ผลตรวจลายนิ้วมือกำลังรออยู่ครับ แต่ร้อยตำรวจโทวินก็ชะงักเมื่อพูดมาถึงตรงนี้ คือผมมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี คดีนี้มันใหญ่กว่าที่เราคิดนะครับสารวัตร ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ชาติชายเป็นผู้รับสาย สีหน้าของเขาเคร่งเครียดขึ้นทันที ที่ฟังข่าวจากปลายสายมา มีศพ เขาวางสาย นายเสือถูกยิงตายที่ผับแห่งหนึ่งในตัวอำเภอ ใช้ปืนกระบอกเดียวกับที่ยิงป้าแต๋วกับลุงสมชาย ในวันที่มีการปล้นที่ร้านเฮงเฮงเยาวราชครับ วินเมื่อได้ยินดังนั้นเขาก็อึ้งไป นี่มันคือการปิดปากพยานแน่ ใช่ ชาติชายพยักหน้า แต่คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ ต้องการอะไรกันแน่นะ ฝนเริ่มตกโปรยปรายอีกครั้ง หยดน้ำเม็ดใหญ่กระทบหน้าต่างห้องทำงาน เสียงฟ้าร้องดังก้องราวกับเป็นลางบอกเหตุร้าย ชาติชายรู้ดีว่า เขาต้องรีบคลี่คลายคดีนี้ก่อนที่จะมีศพเพิ่มขึ้นอีก แต่ยิ่งสืบก็ยิ่งพบว่าทุกอย่างนั้นซับซ้อนกว่าที่เขาคิดไว้มาก หลังจากเกิดเหตุปล้นทองที่ร้านเฮงเฮงเยาวราช เหตุการณ์ผ่านมาเป็นเวลาพอสมควร แต่ทีมของพันตำรวจโทชาติชายยังไม่สามารถคลี่คลายคดีได้ เขาได้รับสายจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดโทรมาตำหนิ และเร่งรัดให้ทีมสืบสวนดำเนินการด้วยความรวดเร็วยิ่งขึ้น หลายวันต่อมาก็มีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น เสียงล้อรถบนถนนดังก้องในยามเช้าตรู่วันหนึ่ง ถนนสายเล็กที่ทอดยาวออกจากตัวตำบลภูซางที่กำลังได้รับการซ่อมแซม ครูทัศน์วิชาญศิลป์ซึ่งเป็นครูพละของโรงเรียนภูซาง ขับรถยนต์ส่วนตัวยี่ห้อฮอนด้าซีวิกสีน้ำเงินฝ่าสายฝนที่โปรยปรายลงมาเบาๆ เขาเร่งความเร็วขึ้นเมื่อผ่านจุดก่อสร้าง กวาดหินที่กระเด็นจากล้อรถทำให้ครูทัศน์หักหลบกระทันหัน รถเสียหลักพุ่งชนแผงกั้นข้างทางพลิกคว่ำลงข้างถนน เสียงเหล็กกระทบกับพื้นดังสนั่น ควันขาวลอยตลบจากห้องเครื่อง ตำรวจท้องที่และหน่วยกู้ภัยที่ได้รับแจ้งเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุในเวลาไม่ถึง20 นาที พวกเขาช่วยกันงัดประตูรถที่บิดเบี้ยวเพื่อนำตัวครูทัศน์ส่งโรงพยาบาลภูซางและในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังสำรวจที่เกิดเหตุอยู่นั้น พวกเขาก็พบสิ่งที่ไม่คาดคิด ในห้องเก็บของท้ายรถมีถุงผ้าสีดำบรรจุทองคำรูปพรรณจำนวนหนึ่ง และที่น่าตกใจยิ่งก็คือพวกเขาพบว่ามีปืนพกขนาด 9 มิลลิเมตรซุกซ่อนอยู่ใต้พรมปูพื้นรถ ตำรวจรีบแจ้งข่าวไปยังพันตำรวจโทชาติชายหัวหน้าสถานีตำรวจภูซางในทันที ในขณะเดียวกันนั้น ที่โรงพยาบาลภูซาง ครูทัศน์ที่นอนสลบอยู่ในห้องฉุกเฉิน พร้อมกับแผลถลอกและรอยฟกช้ำปกคลุมทั่วใบหน้าและลำตัวของเขา เสื้อผ้าขาดวิ่น เผยให้เห็นรอยสักมังกรสีดำที่แขนซ้าย พยาบาลสาวที่ชื่อก้อย แฟนสาวของร้อยตำรวจโทวิน พยาบาลประจำห้องฉุกเฉิน สังเกตเห็นรอยสักดังกล่าว ขณะที่เขากำลังทำแผลให้ครูทัศน์ ภาพรอยสักอันน่าประหลาดใจนั้นติดตาติดใจเขาอยู่ ความทรงจำของเธอย้อนกลับไปในคืนที่เธอเฝ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิด พร้อมกับวินผู้เป็นแฟนหนุ่ม รอยสักมังกรบนแขนซ้ายของคนร้ายที่ปล้นร้านทองในภาพนั้น เหมือนกับของครูทัศน์ราวกับแกะ ก้อยรีบส่งข้อความดังกล่าว แจ้งให้หมวดวินผู้เป็นแฟนหนุ่มทราบในทันที ในขณะเดียวกันนั้น พันตำรวจโทชาติชายนั่งอยู่ในห้องทำงานของเขาที่โรงพักภูซาง มือของเขาคลึงขมับ ขณะที่อ่านประวัติของครูทัศน์ที่ลูกน้องเพิ่งส่งมา ครูทัศน์เป็นอดีตทหารเก่า ผ่านการฝึกการรบในพื้นที่ชายแดน มีความเชี่ยวชาญด้านอาวุธปืน และที่สำคัญคือเป็นเพื่อนสนิทกับนายเดชลูกเขยของผู้ตาย รายงานดังกล่าวยังระบุว่าครูทัศน์มีหนี้สินพนันกว่า 2 ล้านบาท และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสสนิพนธ์ สสผู้มากบารมีในจังหวัดนี้ เศษชิ้นส่วนปริศนาเริ่มต่อกันเป็นภาพ แต่ยังขาดชิ้นส่วนสำคัญบางอย่าง ที่โรงพยาบาลภูซางในขณะนั้น ครูทัศน์เริ่มลืมตาขึ้นมาท่ามกลางความมืด เหงื่อเย็นผุดซึมที่หน้าผาก สายน้ำเกลือแกว่งไกวเบาๆในความเงียบ เขาพยายามขยับตัวลุกขึ้น แต่เจ็บแปลบไปทั่วร่าง ภาพความทรงจำในคืนนั้นแวบเข้ามาในหัวของเขา เสียงปืน เสียงกรีดร้อง และดวงตาเหยื่อที่จ้องมองมาอย่างหวาดกลัว ในเวลาไม่กี่วันหลังจากนั้น สายฝนโปรยปรายในยามค่ำคืน ที่ร้านอาหารริมน้ำแห่งหนึ่งในตัวภูซาง ที่ยังคงมีแสงไฟสลัวสลัว พันตำรวจโทชาติชายนั่งอยู่ที่โต๊ะมุมห้อง สายตาของเขาจับจ้องไปที่ประตูทางเข้า เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นเบาๆ ครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ เขากระซิบตอบ พลางมองออกไปรอบๆ ที่ซึ่งตำรวจนอกเครื่องแบบแฝงตัวอยู่ เมื่อเวลาผ่านไปได้ครู่ใหญ่ เงาร่างของครูทัศน์ก็ปรากฏที่ประตู ตามมาด้วยนายเดชที่เดินกระวนกระวาย ทั้งคู่เลือกโต๊ะที่อยู่ริมน้ำ มึงแน่ใจนะ ว่าไม่มีใครรู้ นายเดชถามเสียงสั่น ครูทัศน์ยิ้มที่มุมปาก เรื่องทั้งหมดจบแล้ว ไอ้เสือก็ตายไปแล้ว ไม่มีหลักฐานอะไรโยงมาถึงพวกเราแน่ แล้วรถมึงที่คว่ำล่ะ แต่นายเดชยังไม่ทันได้พูดจบ เสียงปืนก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งภายนอกร้าน ความโกลาหลเกิดขึ้นในพริบตา ผู้คนในร้านวิ่งหนีแตกกระเจิง ครูทัศน์คว้าปืนจากเอวของเขา ยิงสวนไปในความมืด กระสุนปืนเจาะกระจกแตกกระจาย นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทุกคนวางอาวุธ เสียงตะโกนดังมาจากหลายทิศทาง ครูทัศน์วิ่งฝ่าความมืดไปทางท่าเรือ แต่ร้อยตำรวจโทวินโผล่ออกมาขวางไว้ การต่อสู้ประชิดตัวเกิดขึ้น ครูทัศน์ใช้ความชำนาญจากการเป็นทหารเก่า แต่วินก็ไม่ยอมแพ้ เสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องอีกหลายนัด ร่างของชายสองคนล้มลงกลางสายฝน เลือดไหลนองบนพื้นไม้ ชาติชายวิ่งเข้ามาพร้อมทีมตำรวจ ครูทัศน์ที่ตอนนี้นอนแน่นิ่ง กระสุนเจาะทะลุขาและไหล่ของเขา วินได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขน แต่ก็ไม่ร้ายแรงมากนัก ทุกอย่างจบแล้ว ชาติชายพูดพลางใส่กุญแจมือครูทัศน์ ในเวลาต่อมาที่โรงพักภูซางนั้น ห้องสอบสวนมีเพียงแสงไฟสลัว ครูทัศน์นั่งอยู่บนเก้าอี้ เลือดซึมผ่านผ้าพันแผลของเขา ผมวางแผนคนเดียว ครูทัศน์สารภาพด้วยน้ำเสียงที่แผ่ว ใช้ข้อมูลที่หลอกถามจากไอเดชนั่นแหละ มันไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ แล้วนายเสือล่ะ พันตำรวจโทชาติชายถาม ผมให้มันขับรถให้ผมตอนปล้นร้าน แต่มันเริ่มเรียกร้องมากเกินไป ผมเลยต้องจัดการปิดปากมันซะ คำสารภาพทั้งหมดถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ทองที่เหลือถูกขุดพบในสวนหลังบ้านของครูทัศน์ นายต้น ยามรักษาความปลอดภัยถูกจับได้ในเวลาต่อมา เขารับจ้างตัดสัญญาณด้วยเงินค่าจ้างจำนวน 50,000 บาทจากครูทัศน์ แต่ปริศนายังคงค้างคาใจ สสนิพนธ์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ไม่มีหลักฐานอะไรที่ชี้ชัดถึงความเกี่ยวข้องของเขา คดีนี้ปิดลงด้วยคำถามมากมายที่ยังไม่มีคำตอบ ฝนด้านนอกยังคงตกไม่หยุด ชาติชายยืนมองออกไปนอกหน้าต่างห้องทำงานของเขา ในมือถือแฟ้มคดีที่เพิ่งปิดได้ แต่ในใจเขารู้ดีว่า ยังมีอะไรอีกมากที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของภูซางแห่งนี้ เรื่องราวในซีรีส์สารวัตรเหล็กตอน ปล้นมรณะ ห้างทองเยาวราช จบลงแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอด ได้โปรดติดตามเรื่องราวของสารวัตรเหล็กในตอนต่อๆไป ขอบคุณครับ